นี่ออกแล้วนะครับ มันจะลอยตัวตอนที่มีน้ำแช่นะครับ วันนี้ก็จะ มาแนะนำนะครับ วิธีการถอดล้างเครื่องซักผ้านะครับ สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็น พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือประจำบ้านติดอยู่นะครับ ก็สามารถที่ทำได้นะครับ อันดับแรกเราก็จะมาถอดน็อตตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะมีฝาปิดเป็นยางพลาสติกคลุมกันสนิมนะครับ ก็ถอดนะครับ นี่ผมถอดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาสำรวจรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ จะมีประมาณ4ตัวนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ2ตัว แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ถอดออกมานะครับผม นะครับ จากนั้นถอดออกมาแล้วเราก็ เปิดฝาขึ้นนะครับ เปิดฝาขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็หา อะไรพิงไว้ด้านหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันตึงเกินเนี่ย มันจะทำให้ สายไฟหรืออะไรสายต่างๆ มันอาจจะชำรุดเสียหายนะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ก็มันจะมีจุดตรงนี้นะครับ ที่เป็น ใบพัด ซักผ้าเนี่ยครับ เราแกะตรงนี้ออกนะครับ แกะตรงนี้ออกเพื่อที่จะถอดตรงนี้ แล้วก็จุดที่จะต้องถอดก็คือตรงนี้นะครับ ตรง น็อตขอบถังนะครับน็อตที่ยึดขอบถังนะครับทั่วไปนะครับ ตามนี้ก็คือแกะออกมาได้นะครับ วิธีการซัก อันนี้เดี๋ยวมาแกะทีหลังก็ได้นะครับ ที่มันเป็นแผ่นฟิลเตอร์กรองพวกต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ครับ ก็แกะ ฝาที่เป็นฝาครอบน็อตตรงนี้นะครับ ตรงกลางออกมานะครับ แล้วก็ เพื่อที่เราจะได้ ไขน็อตตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าไขไม่ออกก็คือ ต้องใช้วิธีนะครับ บางทีน็อตตัวนี้มันอาจจะแน่นนะครับ อาจจะเป็นสนิม แต่ตัวนี้คือไขง่ายนะครับ หมุนง่าย ก็หมุนออกมานะครับ จนสุดเลยนะครับ จากนั้นถังตัวนี้ บางรุ่นบางยี่ห้อหรือบางตัวก็อาจจะถอดยากนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ออกก็ต้องใช้วิธีนะครับ บางตัวก็ถอดง่ายครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ก็ ติด
ครับถ้ามันถอดยากเราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้น่าจะสะดวกกว่าแล้วก็ง่ายกว่านะครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องไม้เครื่องมือครบหรือมีเครื่องไม้เครื่องมือที่อุปกรณ์ช่วยถอดดีก็ใช้ได้นะครับผม
มันถอดยากนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดน้ำใส่แล้วก็เดินเครื่องนะครับลองดูให้น้ำมันดันออกมามันจะดันออกมาได้ไหมครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคเราเปิดน้ำใส่แล้วนะครับเรามาดูว่า มันจะปั่นแล้วใบพัดเนี่ยมันจะดันออกไหมครับน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะช่วยพยุงใบพัดออกไหมนะครับ ให้มันปั่นจนว่าหลุดถึงหลุดออกมานะครับนี่มันโยกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันปั่นอีกนะครับ นี่ครับมันปั่นแล้วนะครับ เนี่ยปั่นจนหลุดเองเลยนะครับนี่ครับ เมื่อกี้มันมีน้ำพยุงตัวขึ้นมาแล้วมันคลอนขึ้นมาแล้ว มันลอยตัวขึ้นมาแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ น่าจะยกได้ละ นี่ออกแล้วนะครับ มันจะลอยตัวตอนที่มีน้ำแช่นะครับแล้วทำการโหมดในโหมดซักนะครับ พอมันออกแล้วคราวนี้พอมันเดนน้ำทิ้งเนี่ย มันจังหวะปั่นมันก็จะแน่นอยู่นะครับแต่มันก็จะมีช่วงที่เราเอาออกได้นะครับบางทีมันปั่นปั่นจนมันแบบหลุดออกมาแบบนี้นะครับแล้วเหวี่ยงในถังซักอย่างนี้ครับ ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหวี่ยงแรงนะครับมันก็เหวี่ยงแค่หมุนรึบๆเฉยๆแต่เราเอานี้ออกได้นะครับ แบบนี้แล้วนะครับก็ทำการ ซักได้นะครับ ทำการล้างถังได้นะครับแล้วก็จะแกะขอบอีกทีนึงนะครับ
แล้วก็ทำการไขน็อตออกนะครับ โดยที่น็อตจะอยู่ปากถังด้านบนนะครับ จะอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ไขออกให้หมดนะครับ
ค่อยๆไล่ทีละฝั่งนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เราก็จะเห็น ถังตัวนี้กับ ถังนอกนะครับถังนอกซึ่งเป็นถังรองน้ำนะครับ แล้วเราก็จะมีตัว ครอบขอบถังอีกทีหนึ่งก็แกะออกมานะครับ แกะออกมาเพื่อจะ ล้างทำความสะอาดมันจริงๆมันก็ต้องแกะทั้งถังนั่นแหละครับผม เดี๋ยวทั้งถัง ตัวนี้เราก็ต้อง ถอดถังออกนะครับเดี๋ยวเรา มาถอดถังดูก่อนถอดถังก็จะมี น็อตตัวล่างนี้นะครับ
น่าจะเป็นน็อตเบอร์37หรือว่าเบอร์38นี่แหละครับขึ้นอยู่กับชนิดของเครื่องซักผ้านั้นๆนะครับเพราะว่าเราต้องเทียบขนาดของเบอร์น็อตแกนซักเอานะครับผม
ซึ่ง ตัวนี้นะครับถ้าถอดไม่ออกนะครับโดยที่มันมีสนิมหรือ ฝุ่นอะไรแล้วเอาออกยังไงล่ะเอาออกไม่ได้ก็คือ มันก็จะมี2อย่างก็คือ เราก็จะล้างแบบไม่ต้องถอดถังนะครับล้างขอบ หมายถึงว่าขอบด้านนี้ฉีดนะครับไล่ล้างเท่าที่เราจะล้างได้นะครับ กับอีกอันนึงก็คือเราก็ถอดแบบจนเสียน็อตตัวนี้เลยนะครับก็คือ หาน็อตมาเปลี่ยนใหม่หรือหาอะไรมาเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ บางทีเนี่ยในแต่ละพื้นที่หรือบางเคสบางทีมันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับที่จะไปหาอะไรนะครับออกไปหาอะไรตามพื้นที่ตามศูนย์ อะไรในตัวเมืองต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดน็อตตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราก็ทำได้แค่ ฉีดนะครับ ตั้งปั๊มแรงดันสูงนะครับฉีดเข้าตรง ถังนอกนะครับระหว่างถังนอกแล้วก็ถังในนะครับทำความสะอาดแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องถอดเราจะไม่ถอดถังในนะครับเพราะว่าเราถอดน็อตตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับผมถ้าเกิดว่า เราถอดไม่ได้เราก็ใช้วิธีนี้ถ้าเราถอดได้เราก็ ถอดออกมานะครับบางทีถอดออกมาเราจะเสียน็อตตรงนี้เลยก็ต้องหาอะไรนะครับหาอะไร มาเปลี่ยนกันอีกนะครับซึ่งมันบางพื้นที่ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ในการจัดหาอะไรนะครับ ก็ต้องคุยกับทางเจ้าของเครื่องเขาเอานะครับกรณีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างถังให้นะครับก็คือตั้งปั๊มแรงดันสูงฉีดนะครับฉีดในถังทำความสะอาดแล้วก็ฉีดเข้าตรงซอกถังนอกตรงนี้นะครับก็คือเป็นการล้างถังเหมือนกันนะครับตามซอกตามอะไร นะครับเพราะว่าผมถอดตรงนี้ออกไม่ได้นะครับถ้าถอดเนี่ยก็คือมันจะมีผลเสียเพราะว่าตรงนี้เป็นสนิมครับมันจะทำให้ ต้องได้เปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนน็อตหรือเปลี่ยนแกนเพลาเลยนะครับเพราะว่าบางทีมันถอดออกมาแล้วมันจะใส่แล้วน้ำจะปิดไม่อยู่น้ำจะซึมด้านล่างนะครับ อันนี้มันเป็นสนิมนะครับถอดไม่ได้นะครับผมทำได้เท่าแค่ล้างถังในแล้วก็ถังนอกนะครับ ครับแค่นี้ก็ฉีด แบบไม่ถอดถังนะครับ เพราะว่า แกนเพลาเป็นสนิมนะครับ แล้วก็มันถอดไม่ได้มันมีผลเสียนะครับ ถ้าถอดก็จะต้องอาจจะได้เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนแกนเพลาแล้วหรือว่ามีโอกาสที่น้ำจะซึมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเครื่องนะครับ ถ้าเจ้าของเครื่องบอกว่าให้ถอดนะครับเราก็ถ้าเจ้าของเครื่องยอมรับราคาได้ ก็ทำการถอดเหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้ลูกค้าทางแต่อันนี้ทางเจ้าของเครื่องเขาไม่ให้ถอดนะครับ เพราะว่าผมให้เหตุผลเข้าไปว่ามันเป็นสนิมมีโอกาสมีผลเสียที่จะต้องเปลี่ยนแกนเพลา แล้วก็มีโอกาสผลเสียที่น้ำจะซึม ก็เลยต้องล้างแบบนี้เลยนะครับ ฉีดเข้าไปตรงซอกถังนอกแบบนี้นะครับ ด้วยปั๊มแรงดันสูงนะครับผม ล้างเข้าไปรอบๆนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ แล้วก็ชุดถังชุดขอบถังต่างๆครับ ก็ล้างให้หมดนะครับผม ชุดนี้ก็ล้างนะครับ ผมล้างให้หมด หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนใส่แบบเดิมนะครับ แล้วเราก็ทดสอบเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ติดตามชมกันคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม